Top ห้า นักเตะที่มีค่าพลังความก้าวร้าวที่ดุดันที่สุดในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม กันนะครับ สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีค่าพลังความก้าวร้าวที่ดุดันที่สุดในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม กันนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าใน ห้า อันดับนี้จะมีใครกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า ตกเป็นของ ชาบี้ อลอนโซ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติสเปน มีค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ชาบี้ก็จะมีค่าพลังความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ สำหรับชาบี้ อลอนโซก็คว้าอันดับที่ ห้า ไปแล้วนะครับ ก็เท้าที่ถนัดก็คือซ้าย ห้า ขวา ห้า ส่วนค่าพลังงานก็ เก้า หลอด skill move สี่ ดาว ตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบห้าล้านสี่แสนแล้วนะครับ ราคาเอาเรื่องนะครับสำหรับร่างนี้นะครับ ไปครับ เราไปดูอันดับที่ สี่ อันดับที่ สี่ มี สาม ตัวเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ สี่ ตัวที่ หนึ่ง ตกเป็นของเบอร์นาเซอร์นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สัญชาติแอลจีเรีย ค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เบอร์นาเซอร์ก็จะมีค่าพลังความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ ก็สำหรับเบอร์นาเซอร์ในกิจกรรม ยู ซี แอล ยี่สิบสาม ก็คว้าอันดับที่ สี่ ไปนะครับ เท้าที่ถนัดก็คือซ้าย ห้า ขวา สาม นะครับ พลังงานก็ เก้า หลอด ส่วน skill move สี่ ดาว ตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีค่าพลังความก้าวร้าวที่ดุดันนะครับ โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ สี่ ตัวที่ สอง กันนะครับ ตกเป็นของกัตตูโซนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติอิตาลี มีค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ กัตตูโซก็จะมีค่าพลังความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ สำหรับกัตตูโซเท้าที่ถนัดก็ซ้าย สี่ ขวา ห้า ค่าพลังงานก็ สิบ หลอดเลยนะครับ ส่วน skill move สี่ ดาว ค่าตัวก็อยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนหกหมื่น เลยนะครับ ณ ตอนนี้ ถือว่าน่าใช้นะครับ กัตตูโซ เราไปดูอันดับที่ สี่ ตัวที่ สาม กันนะครับ อันดับที่ สี่ ตัวที่ สาม ตกเป็นของ คิมมิกนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติเยอรมนี ค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ส่วน skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ คิมิกก็จะมีค่าพลังความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ สำหรับคิมิกก็ติดอันดับที่สี่ไปนะครับ ความดุดันไม่เกรงใจใคร เท้าที่ถนัดก็คือซ้ายสี่ขวาห้า ส่วนค่าพลังงานก็ สิบ หลอดเลยนะครับ ถ้า skill move สามดาว ส่วนค่าตัวตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสาม ล้านเลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูอันดับที่สาม ตกเป็นของฮอยเบิร์กนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติเดนมาร์ก ค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ฮอยเบิร์กก็จะมีค่าพลังความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับ ส่วนเท้าที่ถนัดก็คือซ้ายสี่ขวาห้า ค่าพลังงาน เก้า หลอด ส่วนท่า skill move สามดาวเลยนะครับ มูลค่าตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คว้าอันดับที่สามไปเลยนะครับ ความดุดันตัวนี้ ไปครับ เราไปดูอันดับที่สอง อันดับที่สอง ตกเป็นของ มาเตอุสนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติเยอรมนี ค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ มาเตอุสก็จะมีความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เลยนะครับ สำหรับมาเตอุสเท้าที่ถนัดก็คือซ้ายสี่ขวาห้า ค่าพลังงาน เก้า หลอด ส่วนท่า skill move สามดาวนะครับ ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านห้าแสนเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับค่าตัว โอเคครับ ลองไปถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือ เปอร์ตีนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติฝรั่งเศส ค่าพลังความก้าวร้าวพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วน skill boost การครองบอล มีการเพิ่มค่าพลังความก้าวร้าว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เปอร์ตีก็จะมีค่าพลังความก้าวร้าวอยู่ที่ หนึ่ ร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก็สำหรับเปอร์ตีคว้าอันดับที่หนึ่งไปนะครับ ในเรื่องของความดุดันความก้าวร้าว เรามาดูเท้าที่ถนัดกันนะครับ ซ้ายห้าขวาสี่ ส่วนค่าพลังงานก็สิบหลอดเลยนะครับ ค่า skill move สามดาว ส่วนค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหกล้านสี่แสนเลยนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ค่าตัว โอเคครับ คลิปนี้คลิปการจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีค่าพลังความก้าวร้าวที่ก้าวร้าวที่สุดในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม